วันนี้หน่อยมาแบ่งปันแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยสามตัวเป็นวันแรกเอ่อเขาเรียกว่าที่แรกเลยที่มาไลฟ์ที่มาแบ่งปันกันวันนี้นะคะ บอกแนวทางรัฐบาลไทยสามตัวพร้อมนะคะ มาแจกนะคะกำไลถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นเครื่องรางอีกหนึ่งอย่างที่หน่อยให้เช่าบูชานะคะ เช่าบูชาราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้มาแจกให้ฟรีๆเลย เป็นนะคะตัวเรือนนะคะทำจากสเตนเลสนะคะ เกรดพรีเมียมเลยชุบด้วยทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ แต่วันนี้ไม่ได้ให้มาเช่าบูชาแต่อย่างไร แจกให้ฟรีๆเลย แจกให้ฟรีๆ ใครที่อยากจะได้แชร์รอไว้เลยค่ะ ที่รักขาแชร์รอไว้เลยค่ะ แชร์คนละสามแชร์ แชร์คนละสามแชร์เท่านั้นนะคะ พอคนดูครบปุ๊บนะคะ เดี๋ยวหน่อยนะจะให้แนวทางรัฐบาลไทยแล้วเราก็มาเล่นเกมนะคะ ทายตัวเลขกัน หน่อยจะมีตัวเลขให้สองตัวเลขทายตัวเลขใครที่ทายถูกก่อนนะคะ วันนี้มีแจกให้สองรางวัลนะคะ มีแจกให้สองรางวัล ตอนนี้หน่อยไลฟ์สดสองช่องทาง ฝั่งขวาก็คือไลฟ์เอ่อไลฟ์นะคะ TikTok แล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ คือไลฟ์ผ่านแฟนเพจนะคะ แจกคนละหนึ่งรางวัล นะคะ แจกคนละหนึ่งรางวัลใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกได้รับกันไปฟรีๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นกำไลใส่แล้วน่ารักมากๆเลยนะนะคะ ตัวนี้จะปรับขนาดไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคนข้อมือแบบว่าใหญ่นิดนึงดูดิหน่อยข้อมือเล็กนะคะ สวมเข้าแบบนี้ไม่ต้องถอดตะขอเลยเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้แจกกันให้ฟรีๆเลยนะคะ แจกกันฟรีๆเลยค่ะ มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครอยากได้นะคะ แชร์รอไว้เลย ขอคนละสามแชร์เท่านั้น แชร์รอไว้เลยค่ะ คนละสามแชร์เท่านั้น วันนี้ต้องบอกว่าแชร์ไว้เถอะนะคะ ไม่สูญเปล่าแน่นอนหนึ่งนะคะ นอกจากหน่อยมาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยฟรีๆแล้ว หน่อยจะให้เข้ากลุ่มฟรีด้วย ดีไหมคะ ดีไหมคะ คุณหน่อยดูข่าวยังคะ มีคนในกลุ่มหนึ่งที่ดูถูกอีสานค่ะ คุณ ในกลุ่มหนึ่ง กลุ่ม วี ไอ พี หนึ่งเหรอคะ วันนี้ขอบคุณหน่อย สี่สิบ ปังมาก ขอบคุณค่ะที่มารีวิวให้กันนะคะ รอทูบค่ะ ทูบจุดใกล้ๆวันนะคะสำหรับรัฐบาลไทย ส่วนถ้าเป็นดาวหุ้นนะคะ เดี๋ยวจะจุดหลังจากที่หน่อยปล่อยรัฐบาลไทยเสร็จ ดาวต้องบอกว่าแตกทั้งบอใบไม้แล้วก็ลอลิงเลยสองเด้งเลย ตื่นขึ้นมารับทรัพย์เลยทั้งสี่ห้าทั้งสี่เก้าเลยนะคะ วันนี้นะคะอยากเป็นคนนั้นจุงนะคะอ่าแชร์เราไว้เลยค่ะ แชร์คนละสามแชร์คุณจะได้รับนะคะกำไรนะคะ ถุงเงินถุงทองแบบนี้ไปฟรีๆเลย แจกสองรางวัลมูลค่านะคะ เส้นละ สี่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แชร์รอไว้เลย สาม แชร์จ้า แชร์รอไว้เลย วันนี้หน่อยมาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทย สาม ตัว ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันเลขตุ๊บที่เป็นของรอบดึกดาวโจนส์หุ้นนะคะ ปังเกือบทุกวันตื่นขึ้นมารับทรัพย์ตลอด แล้วก็ยังมาแจกนะคะ ของรางวัลแบบนี้ให้กันฟรีๆด้วย ยังไม่พอนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามหน่อย ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีของหน่อยหน่อยจะให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วย มีใครอยากเข้าไหมคะ มีใครอยากเข้าขอเสียงหน่อยค่ะ พิมพ์คำว่าอยากมาหน่อยเร็ว มีใครอยากเข้ากลุ่มฟรีไหม มีใครอยากเข้าไหมคะ ใครอยากเข้านะคะ พิมพ์คำว่าอยากมาเลย แชร์รอไว้เลยสามแชร์ค่ะ ใครจะเข้ากลุ่มฟรีก็ต้องแชร์ก่อนสามแชร์ วันนี้ไม่สูญเปล่าแน่นอน แชร์ของท่านมีประโยชน์ทุกๆแชร์อ่ะอยากเข้าพิมพ์อยากเข้ามาเลยค่ะ อยากเข้ามีพิมพ์อยากเข้ามาเลย หน่อยแบ่งปันทุกแนวทางไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นนอยเป็นลาวเป็นไทยให้หมดเลย กลุ่มฟรีของหน่อยนะคะ แบ่งปันทุกๆแนวทางวันนี้ก็ต้องบอกว่าปัง สี่ศูนย์ ตัวชอบเลยนะคะ เป็นเลขตุ๊บของเมื่อคืนนี้นะคะ ใครอยากเข้าใครไม่ได้ติดตามหน่อย ใครยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรี วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สุดจะพิเศษเลยนะคะ คือจะให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีกัน ในกลุ่มฟรีของหน่อยมีแบ่งปันแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ แต่ต้องบอกว่าจำกัดข้อมูลในการให้นะ ให้ทุกแนวทางแต่ให้วิ่งลูดแล้วก็สองตัวเจาะเท่านั้น สามตัวหน่อยต้องสงวนสิทธิ์ให้กับกลุ่ม วี ไอ พี เขานะคะ แล้วใครมีเวลามาดูไลฟ์สดมาพูดคุยกับหน่อยได้ก็เข้ามาเอาสามตัวกัน แต่วันไหนคุณไม่ทันไลฟ์สด คุณไปอยู่ในกลุ่มฟรี คุณไปอยู่ในแฟนเพจ เราก็มีตัวเลขที่เป็นสองตัวเจาะจับให้ด้วยนะคะ ตามนี้เนาะ แล้วใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะแอดนะคะ ไลน์แอดไว้ให้ด้านหลัง แต่อันดับแรกต้องชอโชโชชิวชิโอเออลินพัน แชร์ก่อนคนละสามแชร์ เดี๋ยวหน่อยเอาไลน์แอดขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวเอาไลน์แอดขึ้นให้ อ่านะคะ แชร์ครบสามแชร์แล้ว แอดไลน์นี้เข้าไปได้เลย แอดไลน์นี้เข้าไปได้เลย ไม่ต้องรอแอดมินตอบนะคะ ไม่ต้องรอแอดมินมาคุยกับเรา เขายุ่งกับการรับออเดอร์อยู่ เพราะตอนนี้จัดโปรโมชั่น สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด โอ้ย แพ็คของกันแทบไม่ทัน ตอบกันแทบไม่ทัน จัดหนักจัดเต็มไม่เคยลดแบบนี้มาก่อน ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องฟังให้ดีๆเลยนะคะ จีสร้อยไม่เคยลดก็ลดนะคะ นาฬิกาไม่เคยลดก็ลด อะไรที่ไม่เคยลดลดหมดเลย แล้วลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังส่งฟรีอีกบางรายการ อุ้ย แอดมินเลยตอบไม่ทันเลย ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟรี แอดไลน์ด้านหลังนี้แล้วไม่ต้องรอแอดมินตอบ อ่านข้อความต้อนรับให้ครบนะคะ อ่านข้อความต้อนรับให้ครบนะนะคะ แล้วมันจะมีลิงก์ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรี มันจะมีลิงก์ให้ไปติดตามแฟนเพจนะคะ ต้องบอกว่ามีนะคะหลาย ๆ ท่านเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพได้เลย เอาหน้าของหน่อย เอาข้อมูลของหน่อยนะคะ สวมรอยแอบอ้างนะคะ ระวังตกเป็นเหยื่อ ระวังจะสูญเสียเงิน หน่อยไม่มีแปะลิงก์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ถ้ามีให้เติมเครดิตนะคะ ถ้าให้เข้ากลุ่มฟรีโดยการเติมเครดิต หรือการชวนอะไรต่างๆ นั่นไม่ใช่หน่อย หน่อยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ สนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่ เพราะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนาะอ่าอยู่รอดได้ก็ต้องสิ่งนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็อีกหนึ่งอย่างก็คือให้เช่าบูชาเครื่องรางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ไม่ว่าจะเป็นแหวนนะคะอ่ะนาฬิกาเป็นเครื่องประดับที่ใส่แล้วสวยแล้วพาให้เฮงพาให้ปัง จากผู้หญิงคนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนหลักหมื่น ชีวิตติดลบมีหนี้หลายแสน ชีวิตพลิกผันด้วยเครื่องรางพวกนี้แหละค่ะนะคะ จนตอนนี้เป็นเจ้าของบริษัทมีรายได้ หก หลัก เจ็ด หลักต่อเดือนนะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้ปังๆเหมือนกับหน่อยเหมือนกัน อยากให้มีสิ่งดีๆเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน ก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถมาเช่าบูชาเครื่องรางกับหน่อยได้ มีหลากหลายรายการหน่อยจะมาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทย สาม ตัวนะคะ รัฐบาลไทย สาม ตัวแล้วค่ะ ใครไปอาบน้ำใครไปกินข้าว ใครแวบไปไหน เตรียมตัวเลยนะ จะปล่อยรัฐบาลไทยเหรอเด้อ ก็ขอให้รวยใครอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อนะคะอ่ะนะคะ แคปให้เร็วแคปให้ไว ถ้าทำได้ให้หนึ่งยิ้ม <laughs> อ่ะนะคะ เร็วๆเลยนะ แคปเร็วๆเลยทันพิมพ์ทันนะคะ ทันพิมพ์ทันนะ ทันพิมพ์ทันเลย
ใหม่แพนทีนโกลด์ทรีทเมนต์เนื้อเข้มข้นให้ผมนุ่มลื่นระดับซาลอน
เบื่อโฆษณา ทันพิมพ์ทันนะคะ ทันพิมพ์ทันนะ ทันพิมพ์ทันเลย
ใหม่แพนทีนโกลด์ทรีทเมนต์เนื้อเข้มข้นให้ผมนุ่มลื่นระดับซาลอน